เพื่อแฟนๆทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะจ๊ะ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตไทยแลนด์ทุกท่านนะครับนะ วันนี้เรามากับนี่แหละ คีโอพัตตานะครับนะ ไป ซื้อไปเกมแบบโหดๆกันสักหน่อยนะครับช่วงนี้นะฮะ โอ้โห หลังจากที่เราแบบพอมีกำไรอยู่บ้างนะครับเปิดหัวไปก่อนนะครับ ที่750 บาทนะครับนะ เราจะมาหมุนเอานะครับ หมุนได้ก็ได้นะครับ หมุนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับนะ ต้องทำใจนะจ๊ะ ถ้าอยากจะคุ้มนะครับ ต้องมีบวก3นะครับนะ ไม่งั้นไม่คุ้มนะครับ750 เสียไปครับ โอเค เราไปอธิบายกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรจ่ายยังไงกันบ้างนะครับ scatter ก็สามารถเข้า free game นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Y ก็ใช้แทนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ส่วนคลีโอพัตตานะครับ คือสัญลักษณ์ที่จ่ายแพงที่สุดนะครับรองลงมาเป็นไอ้ม่วงไอ้ฟ้าแล้วก็เขียวแล้วก็สัญลักษณ์ A B A K Q J 10 แล้วก็ 9 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของการเพิ่มตัวคูณนั้น จะอยู่ในโหมดปกติก็จะมีนะครับนะ เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือ ตามนี้อ่ะไม่ออกให้หมุนเลย ไม่ออกตัวคูณให้ดูเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาตัวคูณให้ดูก่อน มันจะเพิ่มช่อง ทีละช่องนะครับหนึ่งช่องนั้นจะเพิ่มตัวคูณ ครั้งละ1นะในสำหรับแบบธรรมดานะครับ แบบไม่ได้เข้า free game นะ เพิ่มครั้งละ1นะครับ อ้าวไม่ได้เพิ่มเลยเฮ้ย อ้าวไม่ได้เพิ่มเลย อ้าว จะได้เห็นไหมล่ะเนี่ย อ้าว ไม่ได้เพิ่มช่องอย่างนี้อ้าวเนี่ยตามนี้ครับนะจะเป็นคูณ2นะครับถ้าได้อีกจะเป็นคูณ3นะครับไปเรื่อยๆนะครับรางวัลทั้งหมดจะคูณ2คูณ3ไปเรื่อยๆนะครับนะ นะครับตามประมาณนี้นะครับ scatter ก็คูณเช่นเดียวกันนะครับเมื่อการเพิ่มช่องนะครับจะคูณไปเรื่อยนะครับแต่ผมซื้อ free game เลยนะครับนะ ใน free game นะครับมันจะนับตัวคูณนะครับนะถ้าเรากดได้อีกนะครับมันจะบวกเพิ่มช่องละ2ช่องละ3และช่องละ4นะครับ แต่เราต้องหมุนได้นะครับนะ ถ้าตกสีดำถือว่าไม่ได้ไปต่อนะครับถ้าตกสีเขียวนะครับได้ไปต่อนะครับ สีเขียวนะครับอันนี้บวก3นะครับ บวกครั้งละ3นะครับต่อไปบวก4นะครับ โอ้โหไม่ได้ครับ แม่หวังเยอะไปนิดนึงครับ ความจริงก็บวก3ก็พอนะครับนะบวก3ก็คุ้มแล้วนะครับแต่เราแบบอยากได้บวก4อะครับ เดี๋ยวไม่สุดเลยครับ ต้องไปให้สุดตารางอะครับ อ้าวเขียวครับสวย ความจริงบวก2ก็พอได้นะครับแต่ว่ามันก็ได้น้อยอะครับ แบบเราอยากได้เยอะๆครับเราสายรูปอะครับ สายรูปก็โดนอีกครับโดนไปอีกหนึ่งทีแล้วครับ เรียบร้อยครับ อ่ะอีกสักรอบครับ อีกสักรอบครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตกเหมือนเดิมครับ เพื่อครับโคตรเจ็บครับอย่างนี้ครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้ครับปกติก็บวก3ก็พอแล้วนะ แต่วันนี้ทำสถิติใหม่นะครับบวก4นะครับนะ สถิติใหม่ของชีวิตเราเลยครับนะทำบวก4ครับ เพื่อแฟนๆทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะจ๊ะ โอ้มาแล้วครับบวก4มาแล้วครับ เรามีทุนมา10,000อ่ะเอาง่ายๆครับเรามีทุนมา10,000นะครับขาดทุนไปประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่ไงดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับ 3,000 ครับ จะไปถึงไหมครับ จะไปถึงไหม 3,000 โอ้โหแล้ว scatter มาเอาดีครับไปต่อครับอย่างนี้ครับ บวก9แล้ว10คูณ13นะครับ คูณ13ไปครับ จัดมาที่91 บาทครับ เจโอ้ยวายมาดีครับ ดีครับคูณ21แล้ว อ้าวดีครับคูณ25ครับ อู้ดีครับคูณ29ครับ ฮิโอพัตตามาไหมไม่เอาจีมานะครับ big win เลยครับ290 บาทครับ ความจริงคือราคาที่เราซื้อมาคือ750 บาทนะครับนะ ถ้าเราหมุนได้แบบ4อย่างนี้ก็มีสิทธิ์คุ้มกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับนี่ครับคูณ37แล้วตัวคูณมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับ big win แน่นอนครับ200ครับ ได้มา700แล้วครับ โอ้สวยครับคูณ41แล้ว โอ้ไปต่อด้วยครับคูณ45ครับ โอ้โห26คูณ45ครับไม่ต้องห่วงครับ 1,100 ครับ โอ้โห คูณ45ได้ไงเนี่ยไปครับคูณ49ครับ เสียดายช่องแรกไม่มี9 9มาหน่อยสวย53แล้วตัวคูณนี่8 บาทคูณ53ก็ big win ครับ424 บาทครับรอบสุดท้ายครับ แม่ตัวคูณครึ่งร้อยครับคิดดูดิครับสีฟ้าโอ้โหดีครับ บอกเลยจังหวะนี้ดีมากครับคูณ57ครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับ 1,767 บาทครับ มาพร้อมทุนและกำไรเลยครับโอ้โหโคตรสุดครับเกมนี้ครับบอกเลยว่าใครแบบถ้าชอบสายลุ้นแบบเถื่อนๆอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเกมนี้สุดจริงครับถ้าแบบซื้อฟรีเกมไม่กลัวตกอะครับนะซื้อฟรีเกมแบบชอบลุ้นมันๆไม่กลัวตกบอกเลยแนะนำเกมนี้เลยครับ โคตรมันครับต่อไปผมจะเอาแค่คูณ3นะครับเมื่อกี้คูณ4มันแบบกำไรมันโหดนะครับ บวก3มีแล้วว่ะ วันบวก4ว่ะเอาก็เอา นั่นไงวอนบวก4เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะวอนบวก4เป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม บวก3นะกำไรไปแล้วนี่โอ้โห มาต้องมาตามทุนนันเก่าอีก750อ่ะบวก3พอ อย่าเวอร์อย่าเวอร์ แล้วก็ไม่ได้ด้วยสักบวกโอ้โหแล้วตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วครับตกอีกแล้วขอรับอ่ะใส่ไป 1,500 เลยครับรอบนี้ครับคาดว่าอย่าตกครับขอแค่บวก3ครับ ขอแค่บวก3ครับอยากได้ทุนคืนต้องบวก3ให้ได้ครับ เอาสวยครับบวก2มาแล้ว โอ้โหบวก3มาครับไปเลยครับ ขอแค่ทุนคืนครับ 10,000ครับ ขาดอยู่ 2,600 ครับโอ้โหแล้วไม่ได้เลยรอบแรก โอ้โหแล้วรอบ2สีฟ้ามาหน่อยเยี่ยม ฟ้ากับคิวฟ้ากับคิวดีคูณ7แล้ว คิวยังอยู่อ่ะคูณ10ยังมา เอาวายยังอยู่โอเคคูณ13แล้ว ยังอยู่คูณ16ยังอยู่คูณ19น่าจะดอกแรกคุ้มเลยยังอยู่ไปคิวคิวคิวโอ้โหทะเลิด แม่อย่างนี้สุดเลยครับ 2,500 ครับ ขาดอีก100นะครับคืนทุน แหมอู scatter มา2ครับอาจจะได้3อาจจะได้3อาจจะได้3ไม่ได้โอ้โห เสียวแวบเสียวแวบแม่เอาไม้คูณ28ละ เอามา2มา3ดิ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 3ดิโอ้โหไม่มามาแค่2โอ้โหเอามาอีกดิมาอีกดิ นึกว่าจะมาให้อีกตกใจหมดครับโอเค9มาครับคูณ37แล้ว คูณ40 43 46 49ครับ คูณ52ไปแล้วครับ โอ้โหแล้วมาดี55เลยครับ58แล้วครับ โอ้โหแล้วดีมากครับ61ครับ ยังอยู่ครับ64โอ้โหยังต่อเรื่อยๆครับ67แล้ว70แล้วครับ โอ้โหแล้วคูณ70ครับไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบครับไม่รู้จะอธิบายคำไหนกับช็อตนี้ครับโอ้โห โอ้โห สุดจัดครับ 3,920 บาทครับยังเหลืออีก3 free game ครับโคตรกำไรครับเกมนี้ครับบอกแล้วนะครับถ้าใครกล้าเสี่ยงกล้าลุ้นเกมนี้มีสิทธิ์คุ้มแน่ๆครับ ครับโอ้โหรอบนี้ครับรอบเดียวครับจัดมา 6,400 เลยครับโอ้โห โอเคครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะอย่าลืมนะครับกิจกรรมเร็วๆนี้นะครับกิจกรรมมาเร็วๆนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ